Would you rather คุณจะเลือกอะไรระหว่างความสามารถในการบินกับความสามารถในการล่องหน ความสามารถในการบินเนี่ยคลิปที่แล้วก็คือคุณสามารถบินได้ไปไหนก็ได้ประหยัด แล้วก็ความสามารถในการล่องหนหายตัว คือต้องบอกว่าถ้าให้เลือกนะคือผมก็ต้องเลือกบินอยู่แล้ว คิดดูนะว่า คุณจะเอาพลังหายตัวไปทำอะไรคือจนถึงตอนนี้ผมก็ยังคิดเรื่องดีๆกับมันไม่ออกเลยนะไอ้พลังล่องหนเนี่ยคิดได้แต่เรื่องแย่ๆอะโอ้60ต่อ40บินเนี่ย60%หายตัว40พอเข้าใจนะว่าบินเนี่ยมันแบบบินอะบินคือบินอะคุณจะเลือกอะไรระหว่างมีพลังร่างกายที่แข็งแกร่งกับสามารถ teleport ไปไหนก็ได้โอเคนะครับข้อนี้เนี่ยพลังแข็งแกร่งเนี่ยก็คงก็คือเหมือนซูเปอร์แมนใช่ไหมแต่บินไม่ได้ปล่อยลำแสงอะไรไม่ได้ แข็งแกร่งแบบต่อยกำแพงเป็นรูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆก็คือผมเลือกสีน้ำเงินนะก็สามารถ teleport ได้ ไม่รู้ว่าจำกัดความสามารถมันคือแบบที่ที่เราเคยไปหรือว่าแบบเห็นในรูปแล้วก็ teleport ไปได้เลยอะไรเงี้ยแต่ความสามารถ teleport มันก็ยังโกงอยู่ดีนะผมว่าสามารถพลิกแพลงอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะเผลอเนี่ยคุณสามารถเพื่อนคุณแบบ teleport ไปได้ด้วยนะ ส่งคนจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยแค่ teleport จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอ่ะมันก็ดีมากแล้วนะถ้าทำได้อ่ะฉะนั้นผมจะเลือกสีน้ำเงินแน่นอนครับก็คือการ teleport นั่นเองโอ้55ต่อ45นะครับมีคนอยากแข็งแกร่งมากกว่าการ teleport อีกนะเนี่ยข้อต่อไปครับคุณจะเลือกอะไรระหว่างเดินทางไปยังอดีตที่จากมา หรือว่าเดินทางไปยังอนาคตข้างหน้า เป็นพลังแบบเดินทางข้ามเวลาทั้งคู่ใช่ไหมก็คือข้อสีแดงเนี่ยไปยังอดีตก็สีน้ำเงินเนี่ยไปยังอนาคต อย่างแรกเลยนะครับถ้าคุณไปอดีตเนี่ยคุณก็อาจจะเคยได้ยินแบบมันมีผลกระทบอะไรมากมาย Butterfly Effect หรือว่าแบบมันส่งผลกระทบอะไรมากมาย คือ ก็ไม่รู้จะย้อนไปทำไมนะเพราะว่ามันจากมาแล้ว แล้วคุณจะไปแก้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลกระทบตามมาใช่ไหมแต่ถ้าคุณไปยังอนาคตเนี่ยลองคิดดูนะว่าเพลงดัง ๆ ในอนาคตพล็อตหนังดังๆพล็อตหนังนิยายเนี่ยคุณสามารถเก็บมันมาเป็นของคุณเองได้นะครับ เวลาที่คุณย้อนกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นข้อที่จะทำให้เรารวยได้เนี่ยก็คือสีน้ำเงิน ผมเลือกสีน้ำเงินมีประโยชน์มากนะเว้ย 48ต่อ52 ก็ประมาณแบบครึ่งๆนะข้อต่อไปนะครับ คุณจะเลือกอะไรระหว่างสามารถอ่านความคิดคนได้หรือว่ามองเห็นอนาคต ถ้าเราเคยเห็นแบบในหนังต่อสู้อนิเมะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าพลังสองพลังนี้เป็นพลังที่ค่อนข้างโกงนะครับก็คือมองเห็นอนาคตใช่ไหมหรือว่าอ่านความคิดของคนอื่นได้ศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดกันตรงๆแล้วคืออยากเลือกสีแดงนะลองคิดดูว่าถ้าคุณอาจจะไปเห็นอนาคตอะไรแย่ๆมาเอ้ยแต่คุณก็อาจจะแก้ไขมันได้ใช่ปะใช่ปะสีน้ำเงินเนี่ยเรามองเห็นอนาคตเราก็สามารถแก้ไขมันได้ใช่ปะคุณเลือกสีน้ำเงินเนี่ยคุณอาจจะเห็นใช่ไหมว่าข้างหน้าเนี่ยที่เราคุยด้วยเขาคิดอะไรเขาพูดอะไรหรือว่าเราทำอะไรไปเนี่ยเขาทำอะไรตอบกลับมาใช่ไหมแต่ถ้าสีแดงเนี่ยคือสามารถอ่านณจุดนั้นเลยมันก็ดีแหละแต่ถ้ามองเป็นประโยชน์เนี่ยผมว่าสีน้ำเงินก็ยังเป็นประโยชน์กว่านะโอ้42ต่อ58นะครับไม่ได้ห่างกันบ้างแต่โอเคสีน้ำเงินเยอะกว่าเพราะคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์เยอะกว่าจริงๆแหละ